ไปหมอลำหมอลำ
เออหมอลำมาร้องนะเอามาร้อง
มา
เอามาร้องนะ
โอ้ หนอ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  หนอ หนอหนอ โอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นหน้าก็พออยู่นางเอ้ย เห็นแต่ชินผัดแจ๋ เห็นแต่แพร่ผ้าถั่วเห็นแต่งัวนอกบ้านผ่านไล่ดอกนางหน้าหน้า โอ้ย นานา โอ้ยอดจะเยินกินข้าต่างขิงเด้อเพียงเอ้ย โอ้โนอดจะเยินกินเงินต่างกระจายอดจะเว้าผู้ให้ประจักพ่อแม่นผู้ดี นา นา เฮ้ย โอ้ยนางเอ๋ยว่าอยากเว่าว่ากระต่ายมันมีเขา ว่าอยากชนเขาเอา ว่าหมดแดงมันมีดี โอ้ยไอ้นี่บ่อยากเว่าว่าคนเขามีบ่เป็นนั่นแหล้ว บ่อยากเว่าอกสิเนานุ่มใน บ่อยากไขว่าจ่าสิเนาในนุ่มเลย ไอ้นี่สัวเสียแล้วสัวตายซ้ำเติมเด้ โอ้ยสัวทุกข์สัวยาก เลยบ่เทืองสิลงมวนอยู่บ่อนเดียวเด้ นอ เฮ้ย โอ้ย นานา โอ้ยอยากได้น้องบ่เพแล้วเตือนในอายบ่หนาเพียงเอ้ย โอ้โนอยากได้น้องบ่เพแล้วของสมมาบ่พอหลังเกณฑ์แก่นอ นอ ทุกต่างอายขั้นสิลายต่างอายขอเมียนกระดูกดอม โอ้ยนางเอ๋ยไอ้นี่ ขั้นสิหนีไปข้า หาเงินตามาแต่งแล้ว โอ้ยนางเอ๋ย คันมันน้องอยู่บ้าน ตำหูไว้ เด้อคันว่าน้องอยู่บ้าน ตำแพ้ไว้ทางอาย แพ้พื้นกกให้เอาไว้ให้อาย แพ้พื้นปลายตามน้องแต่ที่ใจ โอ้ยนมเบื้องขวาให้เอาไว้ให้อายหันมันนมเบื้องซ้ายตามน้องที่ใจไปเด้อ
เออ
เอาบอลรับผู้หญิงมา เอามายับมา ยับมาหมูยิง
เฮ้ย
ถอยหลังวิ่ง
โอ้ เด้ น้อง โอ้น้องนี่นะอยากนำมือลินพัดเจอกินยันคนซาได้ละอ้าย มันว่าน้องน้ำมือลิน ทั้งน้องมันมีมือ เด้ง
เฮ้ยมา
โอ้น้องช่างมายากยุ่งยังก็คือยุงอยู่ในป่าแท้เด้ มันว่า ช่างมายากยุ่งยังคือป่ากังคือสวิง เด้ น้อง
โอ้ยนางเอ๋ยน้องนั่งกันนั้นหาหลายทาง ทางยามเจ้าหลายบอน นางเอ๋ยแพงเอ๋ย หน้าเหนือขันมันน้องต้มกุ้ง ขันหน้าใต้น้องต้มชิวน้องนางเอ๋ย อันนี้เบ็ดเจนาน้องแพร น้องแก่เพิ่นกับข้าวนางเอ๋ย เบ็ดเจนาตินบ้านนำปุ่นพันไรกาย เบ็ดเจนาดินชายป้านหวายกะบ่อยู่นางเอ๋ยหวนพอปานอยู่แล้วแปวน้ำพัดทังมา นี่ โอ้ยคันนั้นใจยิงนี่พัดใจแวปินไป ว่าแปรปีนบัดเนินดังผ่ามือ มือที่ถือตัวจริงกันเพียงทำบ่มีใดใจยิ่งนี่พัดใจเบาปานนุ่นนอ คันมันทิ่มใส่นำอันผู้ขึ้นดังธโน เนี่ย นะ
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
ตำตอกโพเถ่าเบอร์มีบานย้อนกระตงเทเด โอ้ยมามันจุกกำก้อนกายเองก็มีตองน้อยเอ้ยน้อยหลุดลูอยากเป็นคู่มือยามนอนได้ไอเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แกได้บลีเอ้ย
โอ้น้อง น้องนี่นะอยากเป็นคนเข้าสองคนเฮาป้อนไข่นวลได้โอ้น้องมือขวาป้อนไข่ขาวมือซ้ายป้อนไข่นางเด้ โอ้น้องอย่ามาโตให้ อย่ามาโตให้น้องลมตกสนมวังย่างเป็นห้างไรเชื่อเด้อเด้อโอ้น้องอย่ามาโตไปอย่าสู้มาแล้วว่ามีเอาละน้อง น้อง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย นางเอ้ย สัจจะผู้ชายนี่ คันคือหินหนักหมื่นมาแล้ว คันแม่นถิ่มใส่น้ำ คันจมปิ้นกะบ่ผู้ เอ้ย คันสัจจะผู้หญิงนี่คือกล้วยตาแล้วหาง คันมันถิ่มใส่น้ำ คันไหลเข้าแห่งผู้ตานางเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย ความบ่ไหวสั่งมาเป็นไล่ๆ เทเด
ครับ
โอ้ เจออ้ายสั่งมาเป็นเหลียวๆ เทเด โอ้ย หรือว่าอ้ายฝังเสียไว้ในท้องหมื่นดวงบ่นอดอกนา
เฮ้ย เฮ้ย มา โอ้ย นางเอ๋ย คันสิหนีไปนา หมายนาให้อ้ายแน่เลย โอ้ย หมายเอาหน้าโนนโนนเด้อ หมายเอาโพนใหญ่ๆ เด้อ โอ้ย หมายเอาหน้าน้ำห้วยน้อย แพงไว้เก่งใส่นา
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาอีกก่อนหนึ่ง อีกก่อนหนึ่ง
โอ้ย นะ ยิบ สมตลาใจอ้าย ขอจะกลายเป็นแฟน แฟนฝ่ามือน้องไตเอ้ย แม่นว่าทางไรเพิ่นไตไม้ เพิ่นว่าน้อยไตโตนา
เอา ฟ้อนก่อน ฟ้อนก่อน
เฮ้ย เฮ้ย